มาชมสวนค่ะ ดูสิคะ พริกกำลังจะสวย กำลังจะงาม นี่พี่น้อง เห็นบ่ เพลี้ยกำลังสิมาอีกแล้วพี่น้อง กำลังจะงาม อันนี้ก็กำลังจะงาม ต้นหอม สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว สุกแล้วหน่วยหนึ่ง หน่วยที่สองอยู่ทางใน หน่วยที่สาม หน่วยที่สี่พี่น้อง นั่นเห็นบ่ สองหน่วย อันนี้อีกกำลังสุก อันนั้นอีกพี่น้อง สิได้จ้างคนมาเก็บบ่บักพริกนี่ สมาดกแท้ ดก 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 ยี่หร่าข้อยก็ต้นใหญ่แล้ว ยี่หร่า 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 งาม ไผสิผัดเผ็ดปลาไหลมาเอาเด้อจ้าเด้อ งามเลิศ งามมากๆ